กราบสบายดีพี่น้องพบพ้อกับซ่องบ่าวแขกอยู่เลยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบ่าวแขกเด้อมื้อนี้ บ่าวแขกสิไปเล่นน้ำเจนี่โนนอยู่หน้าเพิ่น เพิ่นว่าให้ไปเล่นน้ำแน่เฮิงแล้วบ่ได้ไปเล่นเนาะ ผู้ใดก็ตั้งคนตั้งมีเวียกมีงานเนาะบ่าวแขกก็เลี้ยงงัว กับเบิ่งหมูคันไปก็บ่มีไผเบิ่งเนาะ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลา แต่มื้อนี้นะมาแต่เลี้ยงงัวละสิ ไปเล่นน้ำเพิ่นเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่หน้าเจนี่โนนพุ่นละพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นให้ไปเฮ็ดหยังไปเล่นซื่อๆนี่ล่ะ มาฮอดหน้าเจนี่โนนเจนี่โนนอยู่อยู่ลอย
บ่จัก
ไปใส่
เพิ่นลงหาหน่อยมั้ง
สบายดีพี่น้องในก็น้องนั้น ลงนาน้อยเพิ่นว่าพี่น้อง นำลงหาเจกันเด้อ มาฮอดบรรยากาศอยู่หน้าของเจนี่นอนแดดเที่ยงผ้าพี่น้องจ้า บ่ฮู้ว่ามันอยู่มันเฮ็ดอิหยังอยู่หน้าน้อยเนาะ ป๊าบเธอเจนี่นอนจะหนีบ่ เห็นแล้วเจนี่นอน โอ้บ่แม่นบ่มีพี่น้อง คนเลี้ยงงัวเด็กเลี้ยงงัวป๊าบเจนี่นอนเราดูปลูกดูพังเด้อพี่น้อง ซ้ำเล่าสิข้าอีบัดนี้ มีผักหอมเนี่ยเนาะ ผักหอมผักกาดแง่ดังแง่ดอง
ผักหอมผักชีผักมะแงะ
โอ้พะมะแงะก็มีบอก คากและขนาดนั้นนะใส่แกงน้ำไม้โอ้ยเอางัวมาเกี้ยว <laughs> ดึงงัว สบายดีพี่น้องซาดำไปทางไหน อ๋อ เลี้ยงงัวอยู่ลุ่ม อันนี้ผักคือพักกันขึ้นมาอย่างนี้
อันนี้นั่นหาคนที่รอนี่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้แต่ว่า
ขายบ่หรือกิน
กินมีผู้เสียหาย ชื่อมาตัวละบาท
ตัวละบาท โพดโพ
เอาเยอะตัวละบาทนะครับมีเมียนแนวแล้วเฮ้ย
แพงแท้ ฮะเขาว่าจิโร่ขั้นตัวละบาทนะต้องใส่ขี่ให้พร้อมจึงได้ตัวละบาทนั่น
ใช่ไหมแม่ล่ะ
เยอะใช่เยอะใช่เยอะบ่ได้นี่
เออ
ใช่แล้วสิชื่อบ่
ซื้อ
มีชื่อน้ำน้องหลายเสือ
<laughs> ใส่เบิ้งขายเบิ้งดู ต้องภายในได้ลายได้หน่อย
อันนี้ของจะภูมิ
เขาว่ากันใช่ขี้นั่นตัวละสองบาท
ดูหาอยู่หากิน ขี่ยังสิแพงแท้
โรยทิมห้องเลยงามมะม่วงแล้วมันสีห้อง
ได้หลาย
ของจะภูมิ
มีอยู่สี่ห้าห้าของบะอันนี้นะ
มีของจะภูมินั่น
อ๋อ
ว่าสักหน่อยครับ
ป๊า ดนางสาวภูมิหากินมานเด้อค่ะนี่เด้อ
มันได้บ่พอ
คนสวยหากินงาม
ได้บ่พอสามสิบโต
มาน ได้ใส่หางลูกไผ่เขานะให้เบิ้งแน่
บ่ได้
ให้เบิ้งแน่
อืม
เขาว่าสาวมุกคนคนจิลอเก่ง เออได้ลาอยู่เด้อ สิให้น้องแค้นเอาละ เป็นลูกไฟ หรือว่าซาแป้งก็ได้ทั้งซาแป้งหลายๆบ่
บ่บ่ได้ได้เดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึง
อืม เอามือนี่บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ฮะ
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มัน
บ่
เขาอันรวมน่ะได้มันนี่นะ
เอาคือว่าเห็นบ้านพวกประกาศว่ามื้ออื่นนี่มหนึ่งถึงมหกให้ไปร่วม
มื้ออื่นบ่ อืม
ห้องพวกห้องน้อยคือบ่ทันประกาศ
แต่มันคึมมันเข้าไปแล้ว
ห้องน้อยก็วันที่หนึ่งตัว
อืม
วันที่หนึ่งจะพูดว่า
มื้ออื่นบ่ซาแป้งนี่ก็ฮอดห้องมอแล้ว
หาข้างห้อง
<laughs> รุ่นนี้ยังมีข้างห้องอยู่ แต่เก่าคือว่าไผก็ได้ขึ้นเบิด หางซาแป้งยังบ่ได้เบิ่งไงเบิ่งแน่หางลูกไผ่ข่อยน่ะจิรอน่ะ ให้ปู่กินฟรีซะ โอ้ย ได้หลายเด้อ
คือบ่มาผมนี่นะ
มอนน่ะจะเก็บมา
ปลาดนางมาแต่เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนบ่ธรรมดา
มาอหย่างแต่ละปีแต่ละเดือนก็ไปเห็นหน้าเห็นตาปฏิปีนี้จะมาได้ มาเลย
อ้าวมาเล่นน้ำคนสวยก็บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้นะ
ได้
บ่ได้มาเฮิงแล้ว
เมื่อย
เป็นพลังแล้วบัดนี้นะ
นะเจ้ามา
หวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า
ป๊าดสวยนะคะนี่
สวัสดีจ้าบ้านไหนเทพดาย
ผู้ใดอันนี้นะเฮ้ย ผู้มาน้ำรางนี่ผู้ใดอันเตี้ยๆน้อยๆนี่นะ
สาวหอยไม่ง่ายหอยบดีอันนี้จะคืออะ
แม่นสะบอก ให้เบิ่งแม่โอ้ย
ลกไปกา
คือมืดแท้ สวยนะคะผมก็เหลื่อมยุบๆอยู่ แอคชั่นหน่อยค่ะ
ลกไปแล้วนะ กูนั่งกูนั่งกูเมื่อย
สวัสดีหน่อยค่ะ ตายนางบ่ธรรมดาบ่ได้มาเห็นเฮิง
เมื่อย เมื่อยกูเมื่อยนั่งข้ามค้างอยู่นี่ ผู้มีอารมณ์ต่างๆ ยับไปเลยกูว่าเมื่อย
อ้าว เจ้นี่มาแล้วบ่ธรรมดา
ยัง ไม่ได้ช่อย
พี่เจ้เจ้
มายืนเบิ่งซื่อ ปฏิว่านี่ไหน มามายืนเบิ่งไม่ได้เฮ็ดเวียกช่อยยัง
พี่เจ้มานั่งอุเจ้น่ะยืนตากแดดอยู่
จัก
มานั่งทั้งพี่ทั้งมังอันเข้ามาแต่หาคุดจิล่อนี่ มืดมืดโอ้นี่แจ้งแล้วพี่นั่ง
ได้บ่ กูไปหา อันนี้
เฮ้ย
โอ้ย
พวกเธอน่ะได้ผัวพลังบ่เฮ้ย
ตอนนี้พี่น้องที่เลี้ยงผัวเลี้ยงลูกได้บ่ที่บ่ได้น้องเครือหาก้นมัน
เฮ้ยนี่นน
ก็แน่เลี้ยงผัวกับกุ้ม
อีเจ้มึงได้ผัวฝรั่งบ่มึงคือได้ผมทองวันนี้นะ
กูก็อยากไปหาเอาผัวพลังบักจักบาท
สวยนะคะนี่
นี่นี่
ออร่านะสองคนเพิ่นนี่นะ
ใส่หัวมัน เมื่อยเฮ็ดแล้วหัวชวนกับคุดเลยนะการ่องร่อง
ให้เบิ้งในผมนะอุ้ยนิ่มนะคะ
งามบ่
สวยนะคะ
ขอบใจหลายๆจ้ะ
ศพทำไมไม่แดงนะคะ
เอ้าไปเฮ็ดสวนจ้ะไปเสียหยา
เสียหน้ากับ
จะมาทาไทยอะไร
แต่งหน้ากับบ่ได้บ่คะ
บ่ได้
ดูเป็นเด็กนักเรียนพี่น้องเด็กนอกเด้อค่ะ
มันได้หัวมันมันยากไปไปไปมามาแหละเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหละมันของของค่ะก็เลยใช่แล้วนี่
เฮ้ย บัดเวลาอยากเหี่ยวดิ เฮ้ย
นี่ นี่
<laughs> เฮ้ยเจ๊เจ๊
มันจะสบาย
อย่าใจเลือดร้อนลาย
เออ มันเมื่อยเลยกะจะงอกแรก
เวลาผู้หญิงอยากเหี่ยวนะเขาเหี่ยวแบบใดคะนี่
ไปเวลาเหี่ยวนะ
<laughs>
นี่
โอ้ยผู้หญิงรุ่นใหม่เหี่ยวแบบนี้เนาะพี่น้อง
แบบนี้นะจ้ะเวลาขี่ก็เฮ้ยคนลายๆมาแบบสบายสบายแบบว่ามันมีแต่ปกแป่นๆจ้ะเอ้ยไปเนี่ยผู้บ่าวแค่กูนั่งขี่นี่ก็ไปเนี่ยผู้บ่าวผู้บ่าวหลายหลายมาเป็นงัว
<laughs> อย่าว่าเฮ้อะลายคนสวย
อ้าวคนใดเออโอ้ยนั่งที่ชื่อ เมื่อยนั่งแพก
ไปอันมองไปดึงเขาไป
อย่างนั้นนี่
ซุมเธอน่ะบ่เห็นเฮิงมาตั้งต่อไปเสริมสวยมาเนาะ
แม่นอยู่ เฮ็ดนั่นกะมันบ่ช่วยบ่งามเพราะว่ายังตากแดดพี่น้องเอ้ยยามแรงก็คือสิคล้ายๆอยู่คือสิขาวแน่
แอคค่ะเบิ่งดูเฮ้ยประกันเดินนางแบบมาเบิ่งดู
เอาแบบได้เฮ้ย
สองคนแบบนางแบบลาวผู้เดินมาทั้งพุ่นเฮ้ยเดินย่างมาทั้งนั้น
นางแบบที่จะแปะบ่
เออนางแบบลาวอาเบิ้ง นางงามจาก จากห้านปรับส่งเข้ามาประกวดนางสาวนิโนนเดินออกมาหน่อยสิคะ โอ้ย แอคชั่นนางสาวหอยังไม่ทันได้เรียกตัวออกมาทำไมคะ
ไปไหม
พูดไม่ธรรมดาความสวยของนาง เลิศเลอนะคะ ออร่าซะจริงๆอุ้ยมืด มุมนี้มืด มุมนี้สวย โอ้ย นางสาวหอยจากหาน ครัวไก่ออกมาส่งมาประกวดอุ้ย โทมจังอย่างนะก็ไม่สวยจัง แอคชั่นแบบสวยๆออกมาได้ไหมคะ อืม สวยยิ้มเหมือนนางงามเลย อ้าวแล้วมื้อนี้สิมีอิหยังต้อนรับพวกสันคะนี่
มื้อนี้วะ
อ่า
เอาบ่มีหยังเด้อพี่น้องเริ่มมีแต่ขี้ดินใช่นะแล้วไปอยากกระจกกินจกกิน
บ่งามๆนั่นนี่ก็ร้องเพลงให้พังแหน่จะก่อน
มันร้องเพลงกะร้องบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้บ่แม่นด่านล้านบ่แม่นนักร้องเพลง
บ่แม่นนักร้องก็อยากพังเสียงเฮิงแล้วบ่ได้พังมื้อนี้น่ะพี่น้องสิได้ให้เจนิโน่ร้องเพลงให้พังเด้อค่ะเตรียมพังเตรียมเบิ่งให้เพิ่นไปเอาไม้มาซะก่อนนะ
สบายดีพี่น้องกินหมักพีดา โอ้ยเฮ้ยเพิ่นยังจะเฮ็ดเคินอยู่นั่นเขาจากบ้านเลยมาเพิ่งน่ะบ่เห็นเพิ่นบ้านเลยเพิ่นเฮ็ดเคินโอ้ยขี้เดียดนางงามเพิ่นดี อืม
พี่น้อง
อืม
จะว่าอยากว่าเลยเนาะมามื้อนี้เพิ่นว่าสวย
เห็นว่างามเลยก็ดี เห็นว่างามเลยก็เพิ่นเฮ็ดเคิน
เป็นนางงามบัดมามื้อนี้เพิ่นว่า นางนิโนนได้ผมปลอมให้ใส่งามบ่คะ
งามดอกผู้
เฮ้ย กูงามเยอะ
ดาราลาวผู้แหละ
อุ้ย
เนาะ
เงินนะนี่จะได้จิโจ๊กไข่เบิร์ดรถย่องมางาม
นะหิมะหิมะพี่น้องเห็นชมเด้ออืม
เขินนะพี่น้อง
ถ้าพระจะเพิ่นเคินอยู่แล้วเฮิงแล้วบ่ได้พ่อิ
เข น
บ่ได้พ่ออะไรมาแล้วเพิ่นเฮ็ดคืนอืม
เอ้ยกินมักซิดาน้ำน้ำเจ๊กัน แซ่บบ่เฮ้ย
นี่นอนกับมีห้อยนี่บอกเคยนี่เคินอืม ถ้าเรื่องกินให้กับไว้
บอก
อืม
ว้ายพี่น้อง หมักซิดากระแดง
แดง
แดงยังยังแดงย้อนลีด
อืม
ติดแล้วมันจะกินเข้าไปบ่เป็นมะเร็งบ่วะ
บ่เปลี่ยนแต่ว่ากระจากกระสิท่าปากบ่จ้ะแนวสวยแนวงามเสริมเข้าไปกินแล้วก็หุ่นดี อืม
บอลแล้วยันว่าอัน ลิปสติกมึงเบิดคุณ
บ้า
มันเฮิง
แน่นบ่ มันคนกับมันให้กระเต็กแล้วเชื่อโลกกระตะอยู่เว้ย
บ่เฮ้ย มื้อนี้นะมาน่ะมึงจะเซอร์ไพรส์ผมนี่
อืม
อืม พอจะมาโทรให้มา
อ่า
ละลิกละลิก เอฟ ซี ถึงได้ผากมึงมาหามึง
คุณป้าอยู่อันกรุงเทพเฮ้ยคุณประพล
ขอบคุณ
แม่น
อืม
อืม
แซ่บกระดาษพี่น้องมันจะกินหมักจิดา
อืม
หน้าเจนี่นอน
เฮิงแล้วบ่เห็นแต่ยังว่าเฮิงแล้วบ่พ่อกัน มาพ่อกันแล้วจะมันมันม่วน
เนี่ยกินกับมันนั่นเป็นตา ขี่บ่ออกกินหมักจิดาอันนี้ตันรับนะพี่น้องเอ้ย
อืม แน่น
คันว่าทุกข์ยากนะเฮ้ย
บ่มีเหรอ กินหมักจิดา
ขี่ข้าก้นเฮ้ย
จักสิไปเอาหยังเฮ้ยฉันบอกกินอันนี้
หมักซิดาน่ะกินแหละขี่ข้าก้นครับว่า
แม่นบ่เฮ้ยของธรรมชาติ
อืม
กินเบิ้ง มาแล้วเฮ้ยน้ำบ่เป็นไห้อยากกินก็ไม่ได้กินเด้อ แม่แต่ว่า
อืม
มันได้บักเล่นนะเฮ้ยขับไปเก็บเอาไหมมาจ้ำ
ชวนเจนี่นอน
มันคือเครื่องนะ เขาก็ว่าน
เป็นปลูกคาย
ว่าลงไปเฮ็ดแต่เมื่อย เมื่อกดตาหูกดตาแล้วอืม อืม ว่ากับอีป้าหอย เฮ็ดยังอ่ะมานั่งอยู่ว่ามีเสียงเฮ็ดข้าวเฮ็ดข้าวแล้วช่วยกันแน่อืม เฮ้ยเฮ้ย
เขางามบ่เฮ้ย
เขานะปีนี้ใช่ครับเตี้ยแหละไปจากเป็นท่าพี่น้องเอ้ยมาไปได้น้ำท่วมยอดเขาว่าเป็นมะเขือบ้างแหละล้ำมาท่านี้
เขาเพิ่นก็งามงามเขียวอยู่
อืมเขาเริ่มอยู่
สมดำดานั่นเนาะ
แม่ง
เฮงเขาจะเป็นยังมันตาย ตายแดงเลยเฮ้ย
ใส่พุ้ยแหละหย่อลงเลยใส่พุ้ยไปไหนเทียบกุ้มขึ้นมาเลยหย่อลง
อ๋อพี่นางเอ้ยกินมักซี่
ก็เลยไปใช่พุ้ยพี่น้อง
กินมักซี่ดากันยากยากน้ำลิปสติกอย่ามันเปื้อน
ดำน้าไปใช่พุ้ยเลยแบบนี้ ชอบเบิ่งเลยพี่น้องเหลือมันจะได้เกี่ยวอย่าบ่ช่องเรียนลงไปเนี่ยไม่ใช่พุ้ยจักให้
ยังไงมาเฮ้ย
ห้องเพื่อนก็ไม่ใช่โอ้ย
คือเคี้ยวใช่ไหม
หืม
คือเคี้ยวครับ
นั่นแหละธรรมชาติคือพุ่น
เดี๋ยวมาเลื่อนเฮ็ดหยังกูมัน
ต้องไปทางเลยนะขับรถไปสมอแถวมันนะ นายกไปทางว่าอยากปลูกกันหมักทั่วหมักทางยังแล้วนะบนครัวชวนเก้า คุมให้คิมมัน
บ่ได้อันนั้นบ่มันไปตลาดบ่
บ่ได้ไปเขาก็แล้วห่อเข่าแล้วบ่พาไปดอกว่าห่อเข่าแล้วแล้วพูดแล้ว มันค้านอีกเริ่มไหมอีกเมื่อห้าพี่ห้าน้องอีกสักก่อน มันค้านอีกสิออกไหม เพราะว่า
เป็นคั่วไก่ไปขายเด้อพี่น้องอยู่แต่ตลาดนัด
แม่นอยู่
นายยุงพองซิ่วน้องบัวไปอยู่
น้องบัวน่ะบ่ได้ไปเพราะว่ามันหลายคนแหละ
บางคึมบ่
บ่ได้ไปมันคึม
อืมขายดีบ่
อืมก็พอได้ขายอยู่เฮ้ยพอได้นี่พอบ่ตายเป็นวัน
อืม
พอบ่ตายแต่ว่าใกล้นะอามาแหละยังไม่ทันได้ลกคนอยู่กับมีงำยาบอยู่พี่น้องใกล้นั่น <laughs> เอาไก่เข้ามา เอาไก่เข้ามาแล้วมันได้ลกคน
ใกล้กับแม่นเช่นมาพ่อ
เช่นน่ะแล้วยังว่าเอาแต่ห้องพี่ห้องน้องแต่คลองนี่แหละมันอื่นกับบ่กล้าเช่นแล้ว อืม
ชายานางคือนางเซน
เออยังเช่น
เช่นเบิดปีบ่เฮ้ย
แม่ง
ทันใจชดไปจ่ายล้านได้
ฉันใจชดกะ เจ้านี่สมมุติละลกเจ้านี่กับเมดกับไปจ่ายเจ้านี่ กาบ่ได้ว่าเอาเจ้านี่ไปจ่ายเจ้านั่นดอก <laughs>
ยันวะ
เอาของเขานายอยู่เอาของเขานายบันน้อยนี่กายังใกล้สามตู่
คือในเพลงค่ะนะ เฮ้ย
บันทันลกคนน่ะ
กินมักซิดานะกูอยากพังเพลงมึงมึงร้องเพลงแบบอินดี้เป็นได้กับเขากับพรมมึงนะ
สี่ตู่ นั่นได้เฮ้ยร้องเพลงเนี่ยไหน
เพลงหยังมึงถนัด
เรื่องจังหวะ กูนั้นร้องเพลงยังกะตันตึกตันตึกกูเมื่อนี่จะเป็นได้สมองกูเสื่อม
แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง
อืม
เขาวัดครึ่งนึง
อืม เมื่อ
เป็นยังนาง
กูจะจำเป็นอะไรอืม
คือเหือย่อย หื
กันว่ามาแล้วกูนะเจ็บหัวใจปันไผจี
ป้า
หุ่นเนี่ย
โตเสียงดี
หุ่น
หมอลำตัวจริงเด้อพี่น้องอันนี้
มันหุ่นเฮ้ยมันล้ำไปแล้วจังได้บ่ได้พังคือบ้านเนาะพี่น้องมีแต่เฮ็ดหัวชวนจังหวะว่าอีห้อยห้อยห้อยกูสิไปน้องบัวมานะเมื่อกูสิไปอนามาแล้วก็มาเสียบใช่ ว่า ทางจากพังอยู่มัดมือบริเวณนี่มันจะสิจื้อ
ล้ำไปบางเรื่องเขาก็ได้ในความเดียว
ละอายยืนเทิงเวทีบ่เห็นน้องตกใจว่า จะมาเป็นอะไรเฮ้ยมันกูกูหัวขึ้นจะลำกับมึงนะเฮ้ยกูอาย กูอายอีหนู
ส่วนตีนกูนี่
เออ
นี่อายนี่ไปน้ำกันอยู่ประจำก็อาย
จ้า จะเป็นอะไรเฮ้ยชะตามึงนะเบิ้งกูนะ เช็ดกูจะเช็ดยังไง
ป่านนี้ยังสิมาอายกูยันไป
ชอบอีหอยมากว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอออันกับอีแขกเฮ้ยกูนั้น ฉันเฮ็ดนะกะตามนะ กูกันเลย กูแสดงว่าคืนอีหอยวะแม่ไม่บอยเฉพาะเฮ้ยกูกับคือกันกัน
มึงเป็นยังหอย
อืม
มึงคือว่าเคินว่าอาย
อืม ว้าวภาษา
ฮะ ตกแรงเลยเจ้าหอยจิได้ผู้วะ
ตา ตามันก็เชื่อมันไม่ได้เชื่องมันเล่เนี่ยเฮ้ยขย้อนกูผู้ตาเล่กูเลี้ยงเบิ้งผู้นี้ไปฮอดมึงมันคือไปเห็นหน้า ยังมาเฝ้ากูยังลงมาแล้วกูมือมือ
มึงก็หู หูโตอยู่บอกว่ามึงตาเล่
เออกูก็ว่าเฮ้ยกูก็แย่งแว่นไปแว่งมากูเขาก็ได้ยินเขาว่าว่าอีเลือกเอ้ยกี้ ยังจะรับตาข้างเดียว บ่จะเป็นยังด้วยตาจะด้านจะคือจับได้ข้างเดียวด้าน กูว่าโอ้โหมันแล้วกับแม่นี่เฮ้ยตาน่ะเมื่อเบื้องนึง
มึงหูโตพี่น้อง
สีแดกๆเอออันลูกหลานก็เฮ้ยมาแหละพวกกันทางอันลกใบชมอว่าหันนะ จะน้องมุกน้องแป้งน้องอย่างนั้นเฮ้ยเนาะน้องล่าเหมือนแหละ มันเหื่อย่อยเหื่อย่างเลยแดดไปแจ๊ะขึ้นมาตากูก็รับเบื้องเดียวนี่ อีลุง จะคือรับตาเบื้องเดียว เออมึงมาจับว่าตากูเชิญ กูเหมือนบ่เคยเหื่อขาตากูแบบ หัวหัวลีล้อได้
อืม
เขากระเดียนลูกหลานกระเดียนเขาหยอกนะจับกันกับเชี่ยวเขา กระย่ากูว่าม้วนน้ำลูกน้ำลานนี่แหละเชื่อมช้ำยังเป็นคนไม่ได้เคยให้เคยแยกเขาจังน้อยตายผัดชิบได้หยอกอันนี้วะย่าหัวเขา
เนาะ แม่ พี่น้องกินมาขี้ยากับเกลือจนหมด
เออ จนเรือมดอันน้องป่านผู้อาม่าก็จะไม่ประหยัด บอกว่าอาม่าจะถั่วอยู่นึงนี่
ซ้ำเกลือกันยังอ่ะ
อืม
ซ้ำเกลือกันยังเอามาน้อยเนาะ
แม่น
มันเฮนะมึง
แม่นบ่
ไข่แล้วมันยังเลยเท่านี้เอามาหอนี่
จะว่าพูดพูด แต่หัวกันจะย่ามันเฮ้ยให้แลมแรงน้ำใจซะก่อนว่ากับแอดกูจังสิล่องคักๆอยู่
พี่น้องสิก็เก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะมากิน
อืมก่อนนี้อันนี้ เออแม่น
อยู่หน้าเจนี่โนนพดว่าม่วน
อืม ฉันมาพ่อกันแหละพี่น้องเด้อ
ถ้าเบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปของซ่องเจนี่โนนบ่าวนี่โนนนะซื้อซ่องเพิ่นน่ะ
เออบ้านนี่โน่นอืม
สิเบิ่งตอนกินข้าวกับจีรอแม่น้องอันหงยังขึ้นไปเฮ็ดอยู่
แม่
พี่น้องผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นางหน่อยเด้อ
อืม
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า
จ้ะ